จนเรือแตกและสินสมุทรและพระอภัยมณีได้แยกย้ายกันไปคนละทิศละทาง คงจำได้นะคะ ตอนที่เราแสดงครั้งแรกนะคะ
ค่ะกลับมาทางเกาะแก้วพิสดารนะคะฉากแรกขอเชิญทุกท่านพบกับโอรสน้อยผู้หล่อเหลาอล่องช่องผู้มีผิวนวลผ่องเป็นยองใยใบหน้ารูปไข่จมูกคมสัน ทุกอย่าง ทุกอย่างในใบหน้านะคะราวกับเทพเจ้าจงใจสรรสร้างขึ้นมาไม่รู้ว่าจะบรรยายอย่างไรแล้วนะคะ
อุ๊ย มันหล่อมากค่ะ
หล่อเหลือเกิน
สำคัญฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลภูมิใจเสนอภาคต่อของภาพยนตร์ชุดยิ่งใหญ่แห่งปีที่เคยได้รับการประจักษ์ต่อสายตาทุกท่านแล้วในเรื่องพระอภัยมณีในครั้งนี้ภาพยนตร์ชุดใหม่ล่าสุดแห่งปีได้กลับมาอีกครั้งพร้อมเทคนิคตระการตาพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับสุดสาครภาคต่อได้ณบัดนี้ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ฉากแรกพบกับสุดสาคร และนั่นคือม้านิลมังกรเขากำลังต่อสู้ เพื่อ ได้มาซึ่งม้านิลมังกรมึงตายแน่
เก่ง เก่งเหลือเกิน เก่ง ดูสุดยอดเทคนิคการต่อสู้อลังการเก่งเก่งเหลือเกิน
อืม มันตอบยากมากๆฆ่ามันให้ตาย
ตาย กัด
และแล้วสุสาครก็จับม้านิลมังกรได้ในที่สุด และแล้วสุสาครก็ได้ม้านิลมังกรไปครอบครอง
ณเกาะแก้วพิสดารซึ่งมีพระเจ้าตาเป็นผู้ดูแลเกาะอยู่
สุสาครได้เดินทางมาเข้าเฝ้าเสด็จตา พร้อมกับม้านิลมังกรคู่ใจ
เออ ถวายบังคมเสด็จตาพระเจ้าค่ะ หลาน หม่อมฉันอ่ะอาจับม้านินมังกรมาได้แล้วพระเจ้าค่ะ
อ่ะฮ่าสุดสาคร ยิ่งโตจะยิ่งเหมือนพ่อเลยนะเหมือนกันอย่างกับแกะเหมือนกันอย่างกับวัวกับควาย <laughs> ดีแล้วแหละที่เจ้าจับม้านินมังกรมาได้จะได้เป็นพาหนะเจ้ายามเจ้าไปตามหาพ่อพระอภัยมณีบิดาของเจ้า
อ่ะเฮือเสด็จตา หลานจะไปตามหาเสด็จพ่ออย่างที่เสด็จแม่เคยบอกไว้อ่ะมันคงถึงเวลาแล้วนะพระเจ้าค่ะ สุดสาครได้ร่ำลาพระเจ้าตาและพระเจ้าตาก็ได้ให้ไม้เท้าวิเศษ
ตาก็ไม่มีอะไรจะให้เจ้านะเอาไม้เท้าไปรักษาตัวเองให้ดีนะสุดสาคร
เออขอบคุณพระเจ้าค่ะ หลานไปก่อนนะพระเจ้าค่ะ สุดสาครได้ร่ำลาพระเจ้าตาและตัดสินใจเดินทางไปตามหาพระอภัยมณีซึ่งก็ถึงวันที่ต้องออกเดินทาง และแล้วสุดสาครก็เดินทางไปตามหา บิดาก่อนที่เขาจะไปเขาได้ไปเขาได้ไปร่ำลานางเงือก ฉากนี้พบกับนางเงือกแม่ของเขาเองณถ้ำเงือก สุดสาคร สุดสาคร มาเข้าเฝ้าแม่ของตัวเองพร้อมม้านิลมังกร อ้าว เสด็จแม่พระเจ้าค่ะอาลูกมาทูลลา เอาวันนี้ลูกจะไปตามหาเสด็จพ่อพระอภัยมณีแล้วนะพระเจ้าค่ะ
อ้าวเรารู้จักกันแล้ว อ้าวอ้าว
เออแดดเปลี่ยนไปอ่ะ
อุ๊ย
ลืมตัว
สุสาครเจ้าดูแลตัวเองดีๆนะลูกตามหาเสด็จพ่อให้พบนะ ก่อนที่เจ้าจะไปแม่ขอมอบของสิ่งนี้ให้เจ้ามันคือปิ่น ปิ่นปิ่นที่พ่อจะมอบให้แม่ไว้เมื่อเจ้าเห็นคงจำได้รักษาตัวดีๆนะสุสาคร
เออ เออพระเจ้าค่ะเสด็จแม่อาลูกจะรักษาตัวเองอ่ะเสด็จแม่ไม่ต้องทรงพระกังวลนะพระเจ้าค่ะลูกทูลลาพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ไปดีๆนะลูก
สุดสาครได้นำลานางเงือกและได้เดินทางไปตามหาพระอภัยมณีบิดาของตนระหว่างนี้เองก็ถึงฉากที่สุดสาครจะต้องเดินป่าเล่ร่อนไปตามลำพัง
ละ เล็งเพ่งพิทิพยับ ขยับขับมาก้าวบุหาว อัศดรทอนถีบ สุธาทาน ควบทยานเหยียบน้ำไม่ซ้ำรอย ดูเลี้ยวเลี้ยวเปลียวตา